สวัสดีครับ ที่รัก FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับ พามาชมเครื่องรางของขลังอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็จะมีอีก พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม ก็ได้มาก็จะเอามา เผยแผ่ให้นานาได้รับชมนะครับผม ก็จะเป็น พระงั่งองค์เล็กนะครับผม เนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองผสมเนื้อสำริดนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เราจะไปพาไปชมกันเลยนะครับ ก็พบเจอกันเช่นเคยนะครับ กับนา kung Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยครับผม ก็เป็นเวลาวันว่างๆของเรานะครับ ก็ได้มีโอกาสก็จะพามาชมครับผม ไปเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม พามาชมครับผมครับ เปิดจะออกจาก หม้อดินเลยนะครับ ตรงนี้เขาจะชอบเงินหน่อยครับ ก็จะเอาเงินมาถมไว้หน่อย นี่ครับ จะพามาดูความสวยงามขององค์นี้นะครับผม นี่ก็เป็นพระงั่งเศียรโล้นองค์เล็กนะครับผม นี่ครับ มาชมดูความเก่าความงามของเขานะครับ อกผายไหลผงอกผายไหลผึ่งเช่นเคยนะครับผมนี่ครับ อกผายไหลผึ่งชายชาติทหารนะครับผม ครบเซตนะครับ เพื่อมันเป็นการเสียเวลาก็จะพามาชมทั้งหน้าตาทั้งความหล่อของเขาที่มีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระงั่งพิมพ์เล็กนะครับผม นะครับ จะเริ่มแรกก็จะมาดูหน้าตากันเลยนะครับนี่ครับ หน้าตาของเขา นี่ก็จะประมาณนี้ ดูคราบความเก่าความมันของเนื้อองค์พระนะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อ ทองเหลืองผสมเนื้อสำริดนะครับผม ก็เลย กลายออกมาเป็นมันๆเลี่ยมๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เก็บไว้อยู่ในนี่ครับในหม้อดินของเรานะครับผม ก็เลยเอามาให้ได้รับชมกันนะครับ ให้เฝ้าสมบัติไว้นะครับผม ก็มาเล่าสู่กันฟังครับผม นี่ครับ ดูตาดูอะไรเขาความสวยงามของเขานะครับ ดูผมดู แต่องค์เล็กจะมีเส้นผมนะครับ เขาก็จะทำเส้นผมขึ้นมานะครับผมนี่ครับ ตรงเส้นผมนะเป็นขีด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 นะครับ แล้วเส้นที่จะนี่เขาก็จะเป็นตามพิมพ์ของเขานะครับ ก็เป็นพิมพ์เก่านะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณเขาก็จะไม่มี เครื่องมือทันสมัยนะครับบล็อกพิมพ์ก็เลยออกมาไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับผม ก็ ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าก็อยากเอามา เผยแผ่นะครับผม เพื่อไม่ให้จางหายไปนะครับเพื่อให้มี ก็ทุกคนก็จะได้รู้ว่ายังมี ของดีซ่อนอยู่ในประเทศของเราอยู่นะครับผม ก็จะมีหาเจอกันอยู่เรื่อยนะครับ ตั้งแต่ยุค กรุงศรีอยุธยานะครับผม นี่ครับด้านล่างก็จะมีเนี่ยนี่ครับความเก่าความมันของเขานะครับนี่ครับ อกก็จะนูนนะครับผม อกองค์นี้ก็จะนูนสวยเป็นพิเศษนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็น สร้อยสังวาลนะครับ นี่ครับตรงหน้าอกนะครับก็จะใส่เป็นสร้อยสังวาล เป็นทรงเครื่องของเขานะครับเนี่ยไหล่ก็จะสวยนะครับ ข้างๆก็จะมีตะไบ นิดหน่อยนะครับองค์นี้นะครับพิมพ์เล็กนะครับ เพราะว่าน่าจะบล็อกเขาน่าจะเป็นคีบออกมาครับก็เลยตะไบให้มันเข้าทรงของเขานะครับ ตะไบทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ครับ ตรงร่องนี่นะครับแล้วก็ตรงร่องหูด้วยนะครับก็จะมีรอยตะไบดูครับสังเกตดูนะครับ 1 2 3 4นะครับเนี่ยก็จะตะไบเช่นกันนะครับ แล้วก็จะพามาดูตรงแขนนะครับ ตรงแขนตรงนิ้วโป้งนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ เซาะร่อง ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ นี่ครับ ความเก่าสนิมดำนี่ของเขาสนิมดำสนิมเขียวก็จะขึ้นประมาณนี้ ตรงตัดตรงอะไร นะครับ ซ้ายขวาก็จะสวยนะครับผม ออกมาประมาณนี้ดูท้ายดูข้างนะครับผม บล็อกก็ดูดีๆนะครับ ว่าบล็อกของเขาก็จะ พิมพ์ ก็จะลึกหน่อยนะครับเนี่ยครับ ลึกแบบดูชัดเจนเลยนะครับผมนะครับ ร่องลึก นะครับตรงข้างของเขาก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ แล้วก็พามาดูดินนะดินนะครับถ้าเป็นดินเก่าก็จะแข็งแบบอัตโนมัตินะครับโดนน้ำโดนอะไรก็จะไม่เปื่อยยุ่ยนะครับเพราะว่าดินนี้ก็ใส่มา คนที่พระอาจารย์ที่ปลูกเสกไว้เขาก็จะใส่มานานแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบขี้หินขี้ดินไปแล้วนะครับผมนี่ครับจะกลายเป็นดินแข็งไปแล้วนะครับ โดนน้ำโดนอะไรเขาก็ไม่ยุ่ยมันก็ไม่อะไรนะครับ ถ้าเป็นดินใหม่ใส่เข้าไปมันก็จะ เปื่อยยุ่ยนะครับแต่หน้าที่นี้ ก็เป็นดินเก่านะครับผมมันก็เลยไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะครับผม เข้ามาดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ด้านหลังของเขา ก็จะประมาณนี้ครับผม นะครับด้านหลังเรียบตึงนะครับด้านหลังเรียบตึงสวย สวยงามนะครับ นี่ด้านข้างก็จะมี รอยเขา น่าจะเป็นแบบ รอยเนื้อพิมพ์ด้านหลังน่าจะไม่บล็อกด้านหลังน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเศษเนื้อเกินติดมาด้วยนะครับติดอยู่ด้านหลังนะครับเศษเนื้อเกินเนี่ย เนื้อทองแดง ติดออกมาเยอะอยู่นะครับ นะครับ ตรงนี้เลยเป็นอันนี้เป็นเศษเนื้อเกินนะครับ ที่ว่าเขา เทบล็อกลงไปแล้วมันเกินออกมานะครับผม ข้างหลังก็จะนูนชัด ดูแบบได้เห็นเลยนะครับผม สวยงามนะผม นะครับ โอเคครับแล้วก็มาดูใต้ฐานเราก็สวยปกติครับชัดเจนโฟกัสได้เลยครับผมเนี่ย มวลสารที่พระอาจารย์อุดเข้าไปครับผมเนี่ยครับ สวยงามโอเคครับผม นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยด้วยนะครับผม ถ้ามีโอกาส ก็จะเอามาให้นาๆได้รับชมเช่นเคยนะครับผม ประสบการณ์ก็ผ่านมาโชคโชน ครับผม เป็นสวยงาม จะพาเข้ากุนะครับ ตรงนี้เขาชอบสมบัติก็จะพาเข้าไป อยู่ในสมบัตินะครับ เหรียญ นะครับ เอาไปอยู่ที่เก่านะครับผม จะปิดไว้เช่นเคย นี่ครับผม ก็ขอกราบ ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ